ช่วงปลายปีแบบนี้ฝักเพกาเริ่มออกแล้วครับวันนี้ในไทยเลยอยากจะชวนทุกคนมาดองเพกาสามรสไปกินครับฝักเพกาฝักลิ้นฟ้าหรือว่าฝักอีกาบ้านผมสามารถนำมาดองสามรสได้อร่อยและไม่ขมเพราะฉะนั้นเราไปดองฝักเพกาหรือว่าลิ้นฟ้าด้วยกันนะครับไปทำไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาล้างเพกาก่อนนะครับวิธีการล้างของผมนะครับนั่นก็คือตัวนี้ครับสกอตไบรท์นะฮะใช้ของใหม่นะครับย้ำว่าใช้ของใหม่ <laughs> ขัดซะหน่อยนะครับทำความสะอาดเปลือกนะครับช่วงนี้เพกากำลังออกเยอะเลยนะครับของดีปีละครั้ง อ่าเนี่ยครับขัดให้สะอาดแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เตรียมน้ำนะครับแล้วลงเกลือหนึ่ง สอง สองช้อนนะครับ การที่เราหั่นเพกาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนี่นะครับเนื่องจากเพกามันขมเราต้องลดความขมของเพกาด้วยการแช่น้ำเกลือนะครับ แช่เพกากับน้ำเกลือเป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำดองสามรสด้วยกันครับไปนี่ก็คือส่วนประกอบของน้ำดองสามรสนะครับเริ่มต้นที่น้ำส้มสายชูนะครับห้าร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับห้าร้อยกรัมครับตามด้วยน้ำสะอาดนะครับแปดร้อยมิลลิลิตรครับตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็นำส่วนประกอบทั้งหมดไปตั้งไฟกันครับไปน้ำสะอาดลงไป น้ำส้มสายชูลงไป น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือครับแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับทีนี้ก็ติดไฟครับ อ่าแล้วก็รอน้ำดองของเราเดือดนะครับเอาละน้ำดองของเราเดือดแล้วครับถ้าเดือดแบบนี้นะครับก็ปิดแก๊สได้เลยพักไว้ให้เย็นสนิทนะครับ เอาละผ่านไปสองชั่วโมงแล้วครับในการแช่เพกาไว้กับน้ำเกลือนะครับพอเราแช่ไปสักพักนะครับดูสิฮะอ่าน้ำก็จะสีเขียวๆแบบนี้นะครับเกลือทำหน้าที่ดึงความขมออกบ้างแล้วนะครับนี่โอเค แล้วก็ทำการล้างสักหนึ่งครั้งก็พอนะครับในการล้างเกลือนะครับแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำครับ น้ำดองสามรสของเรานะครับก็เย็นตัวลงแล้วนะครับทีนี้ก็ดองได้เลยนี่ครับผมใช้โหลแก้วนะครับใครไม่มีก็ใช้โหลพลาสติกก็ได้นะครับ โอเค ผมจะดองเพกาไว้นอกตู้เย็นนะครับห้าวันนะฮะปิดฝาเดี๋ยวอีกห้าวันเรามาดูผลลัพธ์กันครับ เอาละผ่านไปแล้วครับห้าคืนมาดูกันนี่ แชวงนี่โอ้โหคุณสวยงามมากดูสิฮะโอ้โห นี่แหละครับผลงานการดองเพกาของเรานะครับสีสวยมากดูสิคุณ ดูสิครับน่ากินเปล่าทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการชิมแล้วนะครับลองดูเลยนี่ครับ หนึ่งชิ้น อื้อหือความกรอบได้คุณความขมไม่เหลืออยู่เลย อื้อหือมีความเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูมีความหวานจากน้ำตาลนะครับมีความเค็มเล็กๆสิ่งที่ไม่มีเลยก็คือความขมนะครับโอ้โหคุณของดีปีละครั้งกับเพกาชิมซะหน่อยอันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงนะครับ อื้อหือคุณ perfect สุดติ่งดิ่งแมวช่วงนี้เพกากำลังออกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดเชียวการดองแบบนี้นะครับไว้นอกตู้เย็น ห้าหก คืนแต่ที่เหลือคุณจะแช่ตู้เย็นหรือไม่แช่ก็ได้ครับโอ้โหคุณดูสิ จำจำ กรอบกรอบไม่เหลือความขมอยู่เลยเอาละหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับในการดองเพกานะครับเป็นดองสามรสนะครับอ่าแต่อยากให้ทุกคนทำจริงๆนะเพราะไม่เหลือความขมอยู่เลยครับอร่อยกรอบเก็บได้นานนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับและก็อย่าลืมดองเพกาไว้กินบ้างนะครับนี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องดูสิคุณ ความกรอบชนะเลิศเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย perfect งั้นวันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอ๋อลืม